สวัสดีครับพบกับ Duck DIY ทำให้มันเป็นตัว Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมาแกะกล่องดูมีดพับอีกแล้วนะผม สำหรับมีดพับเล่มนี้ก็เป็นสำเนาของยี่ห้อ Benchmade นะผม ชื่อรุ่น Benchmade 430 BK นะผม หรือมีชื่อเรียกว่า Red Down นะผม Black Class ตามนี้นะผม 430 BK Red Down มีซองผ้ามาด้วยผมแต่ไม่มีสัญลักษณ์อะไรนะผม เป็นซองผ้าเหมือนถูกๆนะผม เป็นสำเนา เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผม ที่ตัวด้ามจับก็ เป็น พลาสติกนะผม สีเขียวนะผม สี เขียวครับผมตรงนี้ครับผม ตัวนี้ออกสีเทาๆผมว่า ก็ มี texture นะผม ลวดลายนะผม มีรูร้อยเชือกครับผม มีฮาร์ดแวร์ 1 2 3 4 เป็นระบบ Axis Lock ครับผม ต้นฉบับของ Benchmade ข้ามมาฝั่งนี้ก็มีคลิปนะผม เป็น Dip Pocket Dip Carry Pocket นะผม dip จริงๆครับผม เพราะว่ามันอยู่สันท้ายเลยครับผม สามารถย้ายตำแหน่งได้ด้วย มีรูตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็พลิกมาได้ผม ที่ตัวสันนะผม ไอตัวพลาสติกตัวนี้มันจะเป็นชิ้นเดียวกันนะผม ครอบอีกทีหนึ่งแล้วผม เป็น back spacer ไปเลยครับผม น้ำหนักเบานะผม เป็นพลาสติก มีสัญลักษณ์ Benchmade ที่คลิปด้วยครับผม มี jimping กันลื่น texture กันลื่น โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในใบมีดกันครับผม ด้านในใบมีด รูปทรงใบมีด เขาบอกว่าเป็นสีดำนะผม BK ที่ว่านะ แต่มัน จะไม่ดำเงาเงาผมเป็นดำเหมือน stonewash นะผม ดำ ดำเหมือนเทาๆนะทำนองนี้ผม เป็นทรง drop point นะผม การเจียก็เป็นแบบ flat grinding ค่อนข้างสูงนะผม มีรูปสัญลักษณ์ผีเสื้อตรงนี้นะผม ข้ามมาฝั่งนี้ก็ มีตัวหนังสือครับผม CPM D2 ครับผมเขาบอก เป็นชนิดของใบมีดครับผม ก็ตามนี้ครับผม เดี๋ยวลองมาดู action กันนะผม ก็พอได้ครับผม แต่ยังฝืดนิดหน่อยครับผม อาจจะยังใหม่อยู่ ครับผม ก็ยังฝืดนิดๆนะผม อาจจะเป็นเพราะยังใหม่อยู่หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยหยอดน้ำมันดูครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปวัดขนาดกันครับผม ความยาวใบมีด วัดจากคมมีดนะผม ก็ประมาณ 8.8 เซนติเมตรได้ครับผม ถ้าเต็มใบก็ 9 เซนติเมตรเลยครับผม ความกว้างสูงสุดของใบมีดก็ ประมาณ 2.8 ครับผม 2.7 สันหนาประมาณ 3 มิลนะผม ความยาวด้ามก็ 12 เซนนะผม ไม่นับ คลิปที่โผล่มานะผม ประมาณ 12 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาทดสอบการตัดดูนะผม ตัดกล่องกระดาษครับผม ก็คมอยู่ครับผม กระดาษมันชื้นๆยังไงไม่รู้ เดี๋ยวลองกระดาษบางนะผม ก็ตัดเข้าอยู่ผมกระดาษบางแต่กระดาษมันชื้นมากๆแล้วผมช่วงนี้ฝนตก ก็คมอยู่ครับผม แต่ไม่ถึงกับคมกริบมากผม กระดาษมันชื้นด้วย สรุป มีดพับ Benchmade 430 BK Red Dot ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หน้าเว็บมันประมาณ 400 กว่าบาทนะผม แต่ว่าผมได้ถูกกว่านั้นนะผม ก็ ถือว่า ไม่ถูกไม่แพงครับผมในราคา 400 กว่าบาท เห็น บางร้านขายเป็น 600-700 บาทนะผม แต่นี่เว็บเดิมมาผมที่ผมเคยซื้อพวกมีดเล่มก่อนๆนะผม เว็บจาก Lazada ส่งมาจากเมืองจีนนะผม ก็ สำหรับคุณภาพในการผลิตผมก็ว่า ก็ของสำเนานะผมก็ดีในระดับหนึ่งครับผม ส่วน action อะไรก็เริ่มจะลื่นไหลแล้วผม เริ่มคล่องพอถือว่าพอได้ครับผม ส่วนความคมใบมีดนั้น กระดาษมันค่อนข้างชื้นนะผมเวลาตัดมันจะยู่ไปหน่อย แต่ก็สามารถตัดเข้านะผมถือว่าคมพอใช้ได้ครับผม ก็สวยดีนะผมถือว่าเป็น รูปทรงสวยงามดีครับผม ส่วนสีนี้ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเขียวหรือเป็นเทากันแน่ครับผมเหมือนจะเทาๆเขียวๆไงไม่รู้แต่ส่วนตัวนี้มันเขียวจริงๆแล้วผม <coughs> ตาบอดสีด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ แกะกล่องดูมีดพับ Benchmade สำเนาแล้วผมไว้เพียงแค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ